กินทีไรก็ ออกทุกทีครับ โอ้โห <laughs> ดูดูดครับ แซ่บปะครับ นี่แซ่บจุครับ สวัสดีครับ พายน้อยมีมงคล Channel ครับผม โอ้ทำอะไรครับลูกพี่ เศร้าๆยุบพ่อ อากาศดีหลายครับผม ฝนที่ตกกับบ่ตกฮ้อนกับบ่ฮ้อนเย็นสบายครับ อะไรก็ที่ปีนโชว์นะจักหน่อย โอ้ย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  <laughs> อืม เป็นอะไรครับผม หืม หืม เป็นยังไงครับ หมดเลยนั่นหมดแดงนั่นหมดแดงงามนั่น อยากออกบ่ อยากออกครับพ่ออยากออกไปข้างนอกอยู่ครับ แก้เชือกแหอะไรเร็วๆ โอ้ยสามเดือนน้องมิงเนาะเจ้าเนาะกินแต่นมเยอะนะครับนี่ <laughs> ลูกขาเป็นจ้ำเหมือนดาวแล้วกัน เฮ้ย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  เฮ้ย ฮึดฮึดฮึด เห็นยังไงโอ้ติดขาแล้วครับเอ้ยเอ้ยพ่อพ่อใช่ไหมครับพ่อ พ่อครับ พ่อครับ เออเออเออเอา เอาโอ้ เฮ้ยจักยังวะเฮ้ยติดขาเดี๋ยวก็ติดขาลูกเดี๋ยวก็ติดขาอีกหรอก โอ้ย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  ยังไงนี่ นั่นนั่นนั่นเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว เอาไอ้พ่อพ่อครับ เอา แล้วเราไปเล่นทำไมโอ้ไม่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 เอา ติด เห็นไหมน่ะ ก็รู้ว่ามันติดกันยังไปบึงบึงบึงเอา โอ้ยสั่งหน่อยนะเอา เอาครับเขียวแล้วครับเขียวแล้ว เฮ็ดหยังอีกเอา <laughs> ทดสอบฟันหมดเดี๋ยวก็ติดอีกครับเดี๋ยวก็ติดอีก เอาเอางานนี่มีลมเลยแท้วะงานนี่วะ เจ้าจะเทศยังอ่ะ โอ้ยเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ เอา คนเดียวก็สนุกได้ครับนี่ข้อครับ ขึ้นนะ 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 เอา ตามสบายลูกพี่เอาเลยครับ โอ้โห มันขึ้นเยอะนะครับพ่อ ยางยังขึ้นเยอะนะครับเชือกไหม มีฟันหรือยังอ่ะ คลิปช้องซี่นี่แหละครับ <laughs> เออเอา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 ดูฟันหน่อยสิ ดูฟันหน่อยสิ ดูฟันหน่อยเร็ว ดูฟันหน่อยเร็วเอาติดขาแล้วครับเอางั้นนี้เยอะ มันจะล้มมาลูกไม่เอาไปทำไม แล้วหนูจะเอาขาใส่ทำไมล่ะ เสียขาใส่ยังล่ะครับ <laughs> ไม่สนใจเพิ่น ลองดูครับเขาจะทำไงต่อ ผมก็จะรอดูครับว่าไง อันนี้เป็น เชือกคล้องคอนะครับ ของมิ่งเลยครับ อืม ไปไป หายความสงสัยยัง มาละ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  อืม พ่อครับ ผมอยากออกข้างนอกพ่อปล่อยผมนี่ครับผม ปล่อยได้ปะครับ อืมออกไหมล่ะอยากออกไหมล่ะเดี๋ยวพาจะพา วิ่งข้างนอก อืม ไปแล้วเด็ด <laughs> มิ่ง มิ่งครับ จักเอื้อนลูกยังละคอย เจ้ากระไดพ่อใหญ่อ้วน เก็บขี่ของพ่อใหญ่อ้วนเนี่ย เก็บไปเมื่อกี้นี่เอง กินแล้วเราก็โอ้ยเนาะเจ๊ นี่ ก็ปวดขี่นะมันก็ขี่ธรรมดาแหละเนาะ มาเร็ว มาแล้วครับ มิ่งครับ มิ่งครับ เอินมาแล้วกันนี้ผมนี่พ่อนี่เนาะ ผมกินนมกันครับ ด้วยกินนมครับปิกาจูออกนั่นแหละครับกินนม <laughs> อุ้ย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 ให้ออกอ่ะเฮ้ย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  เฮ้ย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  ดูครับกินนม ดูมิ่งกินนมครับ อร่อยไหมครับ แซ่บอยู่พ่อ กินกล้วยทุกมือเลย กินกล้วยหอมครับ กินกล้วยหอมกินกล้วยน้ำว้าครับวิตามินซีหลายหลายพ่อ กินน้ำกันบ่ครับเหลืออีกเต้าหนึ่งพ่อเอาบ่ <laughs> เออกิน กินทีไรก็
ออกทุกทีครับ
โอ้โห <laughs> ดูดูครับ แซ่บบ่ครับ นี่แซ่บอยู่ครับ โอมามิพ่อโอมามิ พ่อเชื่อกันมากินน้ำกันตัว แม่เจ๊ครับดูเจ๊ เจ๊ก็เออสบาย ก็อาจจะมีบ้างนะครับ ก็เสียดื้อ แม่ก็เป็นปลามบ้างนิดนึงด้วยความรักความห่วงใยของเขาแหละครับเหมือนที่ แม่ไพวันครับ เป็นอย่างนี้ผมนี่พ่อจะกระไดเนาะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับพลายน้อยมิ่งมงคลครับ อะไรเจ๊ มีนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับก่อนเร็ว ดูฟันไหมดูฟันหน่อยดูฟันหน่อยดิมีฟันไหม ฟันหน่อย เอาปากดูฟันหน่อยดิโอ้ เออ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  เออเออ ช่องพลายน้อยมิ่งมงคลครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งติดตามด้วยครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ